พอผู้ชายคนนี้ห้ามใจไม่ได้เลย ผู้ชายเลยไม่รู้ชาติล่อ ชาติน่ารักอ่ะ และคนนั้นนะชาติเหมือนเปรต
กูว่าแล้วว่าชาติไม่ดีจะเบื่อไปไม่เชื่อกู จริง
แต่อาจารย์
ใช่อยู่
อยากคุยกับผู้ชายคนนั้นเขาชื่ออะไรอ่ะ
ก็เจอนายชาติลูกนะ
ตายแล้วนายชาติ คุณกินอะไรเข้าไปอะทำไมมันโดนใจแบบนี้อะ อยู่เย็นเป็นสดอย่างนี้ไม่ดีอย่างนี้หลายปีไม่ดีเท่าไรอยู่เย็นเป็นสดอย่างนี้เรื่อยไป อยู่ไม่เจียมตัวไม่เอ้ยแม่แกตายห้องนี่ยังคำวันเด็ก ไอ้เหี้ย
แรกกูปลื้มมันไอ้เวียวะ ไม่รอเวียไหน กินลงตัวเองจะกูเด้ จะบ้านละน้อง
มึงกับเมื่อไอ้เปรต
แล้วว่ากูมันนาเดชเด้อ พบกันแล้วนาเดชเข้าไปเวีย อันนี้ไอ้เหี้ยเข้าไปเปรต
ใครกำบ้องกูเลยเดียวใจ มือ ไอ้มือเปรต ไอ้คนพี่ตะเล่ ทำตัวตุเรศ
ยังที่มาหลายก็ ไอ้ร้อยที่มาหลายมันตามเรื่องกล้วนทุเรียนกูเอ้า มันว่าคนทุเรียนไม่รู้ว่ากูเจ้าแก่
แกตายห้องอย่างกำบ้งเด็ก ไม่เจียมตัวมึงไม่คิดว่ามึงอีตายมั้งเหรอ แม่เอ้ยแม่หญิงแกหรือหญิงเปรต ไม่อยากคุยด้วยเลยเล่ตากูใจมึงเหี่ยวกู
เออ
กำบ้องกูใจอะ
ไอ้เด็กก็อยู่ในแหนงเนี่ยแดงมามือคนแก่
มึงเหี่ยวกูเห็นทำตาเลี่ยม
เออ
มึงเลี้ยงกูรอดไหมล่ะมึงรับผิดชอบกูได้ไหม
แม่เอ้ย รับผิดชอบมึงตัวกูก็กูไม่รับผิดชอบอยู่ มันแลกไอ้เลย จริง
ไม่อยากคุยด้วยอ่ะ แกเปรตเปรตแกไม่เข้าเรื่องอะไรแกไม่เข้ายา แกลั่งกอมนี่ซะอย่างเปรต คนแกดีๆใจได้แกกล่าวเต้าหลอกกอ แกอุบาทแกเปรตเปรตมันจะเล็กแต่มาได้คนแกการุ่นแกอุบาท
อย่าอย่าไล่แกแต่ลูก จานน่ะมันจะนุ่มแรงแรงกัน ไอ้ไรพอแกครับมาปราณีเป็น
อาจารย์
ซอย
หนูอยากคุยกับผู้ชายคนนั้นนะคะ
นายชาติ
ครับ
มานี่ที่ดิลูกลิตราก็อยากคุยด้วยลูกรู้จักกันไว้คนเราไม่พิษลูกนะ วันหลังวันหน้าได้พึ่งพางานซ้อยกันอย่าชวนรบกันเถอะ
สวัสดีครับคนสวย สวัสดีค่ะคนล่อ คุณครับ คุณสวยมากรู้ไหมครับ คุณก็ล่อมากรู้ไหมอ่ะ แต่คุณเนี่ยทั้งสวยทั้งน่ารักเลยนะครับ กันอะ
กูย้ำควับก็ลาวแหละ แม่มปอบกับตาหวีมันตึงกรีบโบงแล้ว
ท่านเป็นใครมาแต่ไหนเจออะไรกันมั่งข้ามาเล่นกันก่อน
กูร้องเรียกว่าไอ้ป่าได้ปลาซับมึงเองตัวกัน
ราชาจับน้อย ราชาจับ
เออจะได้เป็นหัวมากจริง
เออ คือ วันดีหลวง
แรกคือว่าดีลวง
เออว่าเพื่อดิ
เอา มันเพื่ออะไร
กันพอรอหน้าไปก็รอหลังตามนะอยู่ใช่